อืม อืมพักหายใจก่อนไหม อืมเด็กจิ๋ว
น้ำ อืมเอาทิชชู่ทิชชู่เร็วเร็วเร็ว อืม
นั่งกินดีๆค่ะไม่ยืนกินค่ะ
ตอนแม่เด็กๆอะมีเพื่อนตั้งหลายคน ชอบกระโดดไปนะกินไปเป็นไส้ติ่งแล้วใช่ไหม
ก็ติ่งอักเสบ
ต้องบาปอะไส้ติ่งอักเสบ
เกิดจากเมล็ดต้อยติ่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะไม่ได้ต้อยสิง
<laughs>
เด็กจิ๋วนั่งกินค่ะไม่ยืนกินนะคะ
อิ่มแล้ว